น้องเป็นคนไหนในรูป
ไหนเป็นคนไหน
คนนั้นคืออะไร
เป็นคนไหน แต่ละรูป <laughs> เป็นพระ
รู้ว่านั่นคืออะไร
เชือกเหรอ
ใช่ตรงนั้นแหละ
แล้วเราต้องไปทางออกที่เท่าไหร่
เจเจ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
เจกระโดดเชือกเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค
เราต้องไปเลขยี่สิบ น้องเห็นเลขยี่สิบไหม น้องมาเลยน้องมา นะ เอาเยอะเลยเอาเยอะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่ไหนแล้ว นี่นะครับ ต้องข้ามถนนก่อน เฮีย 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 ถึงแล้วใช่ไหม
เอาอะไรสังขยาลง
ไหน
สังขยาน้องเอาอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนครับ
ขนมปัง
ชื่อร้านว่าอะไรครับ
ร้านอะไรอ่ะ
ตี๋หยก
ร้านตีหยก
เลยสังขยา
เอาเมนูมาก่อน
หิน
อันนี้เป็นเมนูน้ำ ระวังนะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูขนมปัง
นี่อะไรเนี่ย
นมสดไหนลองชิมสิ
ใครสั่ง
ป๊าป๊า ไหนชิมซิเป็นไง
ก็เป็นนม แต่แต่แบบคนคน ก็อร่อยอยู่ใช้ได้
อร่อยใช่ไหม เป็นร้าน
ขนมปังสังขยาก็มาแล้วสองชิ้น
โอ้โห อันนี้ช็อกโกแลต
ก็มีขนมปังสังขยากับช็อกโกแลตสองอัน
เป็นไงบ้างครับ
เสร็จแล้วเหรอ
หมดไปแล้วครับ